สาวสวยชนะใสใกล้เป็นเซียน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาพบหมากฮอสขั้นเทพนะครับ สาวมหาลัยมาอีกแล้วครับกระดานที่หนึ่ง วันนี้สาวมหาลัยปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพอีกหนึ่งแมตช์ครับ เป็นยังไงว่า สาวสวยท่านนี้ จะชนะได้อย่างใสๆเป็นยังไงครับ หมากฮอสขั้นเทพวันนี้จัดผู้เล่นมาระดับมหาวิทยาลัยเหมือนกันนะครับ รูปเกมก็สูสีกัน ต้องมาลองลุ้นดูว่า ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบตอนไหน นี่ครับเล่นกันไปลุยนี้ครับ เดินไปอย่างนี้ก็ ก็ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรนะครับ รูปเกมสูสีนะครับรูปเกมสูสีกันอยู่ ครับขึ้นสกัดทางด้านนี้ครับ นี่ครับให้กินนะครับเลือกกินตามอัธยาศัย กินตัวนี้ นะครับ เออนี่ครับมากินพอได้กินตัวนี้ปั๊บ สาวมหาลัยก็มีรูทางที่จะได้เปรียบนะครับ ไปแล้วครับ นะนะครับเข้ากินฟรี การได้กินฟรีก็คือการได้เปรียบหมาก นี่ครับ มาถึงตอนนี้สาวมหาลัย ได้เปรียบทันทีครับ ขั้นเทพจะไปทางไหนแล้วครับไม่มีที่ไปแล้ว อืมเรียบร้อยครับอย่างนี้นะครับ น่ะสาวมหาลัย ให้ยิน ให้ยินอีก เรียบร้อยเลยนะครับ กระดาษนี้สาวมหาลัยขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดาษที่สองต่อไปเลยครับ สุดยอดมากนะครับกระดานเมื่อสักครู่นะครับ สาวสวยแห่งมหาวิทยาลัย นะครับ กระดาษที่หนึ่งชนะไปแล้วก็ไม่ได้เกรงอะไรนะครับแลกให้กิน หรือว่าตุนไว้ในกระเป๋าแล้วหนึ่งแต้ม โอ้ ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ ได้เปรียบเสียเปรียบนะ ยังดูไม่ออกว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ อ้าว โอ้ อย่างนี้ก็ให้กินฟรีอีกนะครับ อย่างนี้สาวมหาลัยก็ได้เปรียบหมากขึ้นมาทันที โอ้ย เขากินอย่างนี้ก็จบเลยครับกระดานนี้ นี่นะครับ ให้กินสองไปเลย นี่ครับ จัดการฮอต ที่เหลือนอกนั้นก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับ เดินไปได้ ขนาดไหนนะครับ อืม นี่ครับ ดูนะครับ ก็เลยกินฟรี นี่ครับ กินฟรีคืนแล้วครับ ก็ เล่นได้สวยอีกหนึ่งกระดานนะครับสำหรับสาวมหาลัย เดี๋ยวกันเทพยอมแล้วครับ สาวมหาลัยคือนำสองศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สองกระดานที่สามนะครับ กระดานสุดท้าย โอ้โห มาชมกระดานที่สามนะครับ จะชนะอย่างสวยงามในช่วงท้ายเป็นอย่างไรครับ ติดตามชมนะครับ อย่าเปิดนี้นะครับ ตามดู ดูให้จบเลยกระดานที่สาม ว่าเล่นได้สวยใสมากเป็นอย่างไรครับ ครับ มาถึงตอนนี้ก็ยังดูไม่ออก ว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ คอยดูว่าจะ เกิดจุดพลิกผันตอนไหน นี่ครับยัง ยังไม่ได้ ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนักนะครับยังสูสีกันอยู่ อืม ใครแล้วครับใครจะ เป็นยังไงตอนนี้ ต่างคนต่างก็จะเข้าฮอต เข้ามาแล้วครับทั้งสอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ มาดูตอนนี้นะครับว่า จะเล่นได้สวยอย่างไรนะสำหรับสาวสวยสาวมหาลัยนะครับ อืม กลับมาถึงตอนนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่า นะครับ นี่ครับ กำลังถึงจุดพลิกผันนะครับ อืม ขั้นเทพก็ต้อง โอ้เนี่ยครับนี่เนี่ยครับชัดเจนนะครับพลิกผันไหมครับ เอาอะไร ยกให้กิน กินมานะครับ นี่ครับกินสองไปจบโอ้สวยมากครับสวยมาก ดังนั้นจบเกมแล้วครับสาวมหาลัยชนะสวยงาม สามศูนย์ ครับ